สวัสดีครับก็สำหรับ วันนี้เนี่ยก็จะมี มายากลที่อยากจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับ โดยที่มายากลในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น ความสามารถในการ หาไพ่ที่คุณเลือกได้โดยแจ็ค2ใบนั่นเองครับ แน่นอนฮะอันดับแรกผมก็ต้องการที่จะหาแจ็คก่อน และไพ่แจ็คที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็คือ แจ็คสีแดง2ใบครับ ผมอยากจะให้ดูว่าแจ็คสีแดง2ใบเนี่ยมันมีความสามารถยังไงอยากรู้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเคนะครับทีนี้หลังจากนั้นผมจะกรีดโปรยไพ่ลงมาแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็อยากจะให้บอกหยุดตรงไหนก็ได้เลยแล้วแต่โอเคนะครับลองบอกหยุดดูนะฮะ พอบอกหยุดแล้วหลังจากนั้นผมจะให้ จำไพ่เอาไว้ครับ ลองดูว่าตัวเองเลือกได้เลขอะไรครับ โอเคนะฮะหลังจากนั้นผมจะเอาใส่ไพ่เข้าไปครับตรงกลางกองซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนหลังจากนั้นผมจะกรีดไพ่ให้ดูครับ เราไม่สามารถหาไพ่ที่คุณเลือกได้แต่แน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีไพ่แจ็คอยู่2ใบที่จะมาหาไพ่ของคุณนั่นเองโดยที่อันดับแรกครับผมจะเอาแจ็คทั้ง2ใบเนี่ยนะครับใส่เอาไว้ตรง ปลายกองแล้วก็ต้นกองคนละใบนั่นเอง ทีนี้ดูนะครับว่ามันจะมาหาไพ่ของคุณได้ยังไง แน่นอนครับในเมื่อแจ็คมันมาอยู่ในกองทั้ง2ใบแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงข้างล่างอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงข้างบน เรามาลองดูกันนะครับว่าจะหาได้ยังไงผมจะตัดไพ่1ทีฮะ คราวนี้ครับไพ่แจ็ค2ใบเนี่ยมันก็จะมาขยับเข้ามาหากันครับโดยที่มันจะมา ประกบไพ่ส่วนหนึ่งเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ฮะว่าไอ้ไพ่ส่วนนั้นเนี่ย มันมีเลขอะไรบ้างสังเกตได้ไหมครับว่ามันจะมีไพ่ส่วนหนึ่งที่แจ็ค2ใบเนี่ยประกบเอาไว้อยู่โอเคนะครับหลังจากนั้นผมจะไม่ใช้กองอีกแล้ว ตอนนี้ผมก็มีไพ่แจ็ค แล้วก็ไพ่อีกส่วนหนึ่ง2ใบไพ่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามีไพ่ของคุณหรือเปล่าแล้วก็ไพ่แจ็ค2ใบของผมนั่นเอง หลังจากนั้นผมจะตัดไพ่อีกรอบนึงฮะ จะเห็นได้ว่าตอนแรกเนี่ยปริมาณไพ่มันเยอะเกินไปเราก็เลยไม่รู้ว่าไพ่แจ็คเนี่ยมันประกบไพ่ของคุณจริงหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าใบไหนทีนี้ฮะ ไพ่แจ็คของผมเนี่ยมันสามารถประกบไพ่ของคุณได้แล้วแค่ใบเดียวเท่านั้น สังเกตได้ครับว่าตอนนี้ไพ่แจ็คเนี่ยมันประกบคู่ไพ่ใบหนึ่งเอาไว้ อยากรู้ใช่ไหมครับคือเลขอะไร ก่อนอื่นครับ ลองบอกมาครับว่าไพ่ของคุณคือเลขอะไร ไม่อยากบอกใช่ไหมฮะ งั้นดูเลย2ดอกจิกถูกไหมครับนอกจากไพ่แจ็คของผมเนี่ยจะหาไพ่ของคุณได้แล้วเนี่ยนะครับ เขายังหาไพ่ใบอื่น ได้อีก ไพ่ใบอื่นที่ว่านั้นน่ะ มันเป็นไพ่ A 4ใบครับ ก็จบแล้วครับสำหรับ มายากล ชุดนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ